สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าวนะครับ สวัสดีพี่น้องคลิปเลี้ยวนะครับผม สวัสดีทางเฟซบุ๊ก ยูทูบนะครับ มาครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลายามเช้าๆ นะครับ มาเอาว่าวน้อยลงนำกันครับผม ยิงเหนือหัวนะครับ สายกำลังสาวลงมานะครับ โอ้ บินดีครับผม ลมดีครับมื้อนี้นะครับ ของอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลมขึ้นทางทิศเหนือนะครับ ลมเสมอนะครับ ขึ้นสั้นขึ้นสูงดีนะครับ สนูขาดนะครับ บ่สอดแจ้งครับ สนูนะครับ ตานคือเก่าครับผม มาครับผม ไปเอาลงนำกันครับผม นี่จะเป็นจุฬา 130 เซนนะครับ มาเอาลงนำกันครับผม ไปครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิลงนิ่มนวลบ่นะครับ หรือจะเป็นจังไดนะครับ ไปครับผม ไปเบิ่งกันครับ มีหลายคนสงสัยนะครับ เป็นหยังคือเวลาชักเลยต้องย่างไปนำเรื่อยๆ นะครับ เชือกมันเส้นน้อยนะครับ มันจะหยุ่งนะครับ ถ้าเฮาบ่ย่างไปทางหน้าเรื่อยๆ นะครับ เป็นหยังคือบ่ชักอยู่กับที่เพิ่นว่านะครับ มีหลายคนสงสัยนะครับ โอ้ บ่มาตรฐานเพิ่นว่า ชักอยู่กับที่บ่ได้นะครับ เชือกมันหยุ่งนะครับ เชือกมันเป็นเส้นน้อยนะครับ มาเบิ่งลีลาท่าทางนะครับ 130 เซนนะครับ เป็นจังไดนะครับ มาครับผม ลมเริ่มหมดนะครับ สนูขาดนะครับ ว่าวก็เริ่มดิ้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเบาดีนะครับ ความสมดุลนะครับ เบานะครับ มาแล้วครับ จังไดจะมาตรฐานบ่นะครับ เรียบร้อยครับผม มาตรฐานครับ แบบนี้ครับผม ไปครับ ไปเอาตัว 100 เซนลงนำกันครับผม มาครับผม มาเอาว่าว 100 เซนลงนำกันครับผม นี่จะเป็นจุฬาน้อย 100 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ กำลังสาวลงนะครับ มาเอาลงนำกันครับผม มาเบิ่งลีลาเพิ่นนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ 100 เซนนะครับ ตัวนี้ ใส่ละคือบ่เห็นแล้วนี่ครับ จะเป็นจุฬา 100 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม มาตรฐานบ่นะครับผม ไปครับ ครับผม ตอนนี้ก็ว่าวอยู่บินนี่ขึ้นอยู่เหนือหัวนะครับ ไปครับผม สาวลงนำกันครับผม ว่าวบินข้ามหัวแล้วนะครับ หมุนครับผม ลีลาท่าทางนะครับ 100 เซนนะครับ น้อยๆ นะครับ เบาดี เบาดีนะครับ ว่าวอยู่เหนือหัวนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลืออยู่บ่กี่เมตรก็ถึงแล้วนะครับ มาเบิ่งครับผม มาลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิจับได้บ่นะครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆ ครับ ตัวนี้แฮงเบาดีนะครับผม โชว์ลีลานิดหน่อยครับผม มาตรฐานคือเต่าครับ ของแท้ ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พามาเก็บว่าวคือเก่านะครับ เอาว่าวลงนะครับ ไปครับผม เก็บครับผม แลงพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ มักอะไรถืกใจก็กดแชร์ให้เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มาตรฐานคือเต่าครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ